โฉมสู่ศูนย์กลางการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาคคืบหน้าถึงไหนแล้ว และคนไทยจะได้ประโยชน์อะไร ติดตามกับ EEC FOCUS
พร้อมเกาะติดทุกเรื่องราว เพื่อไม่ทำให้คุณผู้ชมพลาดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC FOCUS
การขับเคลื่อน EEC ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความหวังที่จะพลิกโฉมสู่ศูนย์กลางการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาคคืบหน้าถึงไหนแล้ว และคนไทยจะได้ประโยชน์อะไร ติดตามกับ EEC FOCUS
พร้อมเกาะติดทุกเรื่องราว เพื่อไม่ทำให้คุณผู้ชมพลาดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC FOCUS
โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเตรียมเปิดการศึกษาใหม่ กับหลักสูตรที่พัฒนามาเพื่อเพิ่มศักยภาพคนทำงานในระบบราง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถไฟความเร็วสูง รองรับการเติบโตของ EEC ติดตามได้ใน EEC FOCUS ทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงทาง TNN ช่อง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม กลับมาพบกับมุกอีกครั้งใน EEC FOCUS ทุกวันศุกร์บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงแบบนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงระบบรางนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของ EEC แล้วอนาคตเราจะมีเรื่องของ High Speed Train ต่างๆ ด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะว่าสำคัญ แต่ว่าไม่ได้โฟกัสแค่เฉพาะระบบเท่านั้น เรื่องของบุคลากรจะมาดูแล maintenance ระบบเนี่ยสำคัญเหมือนกันค่ะ อย่างวันนี้มุกพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเขาเป็นโรงเรียนที่ผลิตบุคลากรด้านนี้โดยเฉพาะป้อนเข้าสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ต้องบอกว่าในอนาคตหลังจากนี้เปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ เราจะเห็นการพัฒนาหลักสูตรต่างๆ ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมถึงไม่ได้ป้อนเข้าสู่การรถไฟอย่างเดียวละ แต่ว่าจะเข้าสู่ทั้งอุตสาหกรรมด้วย มาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟอยู่ในสังกัดของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่ออบรมนักเรียนวิศวกรรมรถไฟให้มีความรู้ความชำนาญในกิจการรถไฟ ในหลักสูตรนี้เมื่อเรียนจบแล้วก็จะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยระดับ 4 ซึ่งในอดีตงานช่างรถไฟเป็นความรู้เฉพาะทางค่ะ ไม่ได้มีการเปิดสอนในสถาบันการศึกษาทั่วไป เพราะฉะนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เลยต้องมีโรงเรียนเป็นของตัวเอง เพื่อบ่มเพาะบุคลากรรุ่นใหม่ มาทดแทนพนักงานที่เกษียณอายุในแต่ละปีนั่นเองค่ะ ดังนั้นแต่ละปีก็จะมีการเปิดรับนักเรียนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับตำแหน่งงานว่างของแต่ละฝ่าย อย่างในปี 2557 ซึ่งเป็นนักเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นที่ 58 เปิดรับเพียง 3 สาขา นั่นคือช่างเครื่องกล เทคนิคไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และการเดินรถ ขณะที่บางปีนั้นเปิดสอนถึง 5 สาขาค่ะ ได้แก่สาขาวิชาช่างเทคนิคไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างโยธา สาขาวิชาช่างเครื่องกล สาขาช่างอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม และสาขาวิชาการเดินรถค่ะ ส่วนในปีการศึกษา 2562 และ 2563 โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟได้หยุดการเรียนการสอนค่ะ เพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย มีแผนพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเพิ่ม ก็คือระบบไฟฟ้า ระบบอาณัติสัญญาณ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ซึ่งอยู่ระหว่างขออนุมัติหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เพื่อจะได้ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมระบบราง แล้วก็คาดว่าในปี 2564 จะเปิดการเรียนการสอนได้ ซึ่งก็เห็นได้นะคะว่าการเปิดสอนของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ ขึ้นอยู่กับความต้องการกำลังพลของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ และต่อไปในปี 2565 ก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนค่ะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่แค่ป้อนให้การรถไฟแล้ว แต่ว่าจะป้อนให้ทั้งอุตสาหกรรมเลยด้วย
คุณผู้ชมคะผ่านไปประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยต้องหยุดการเรียนการสอนไปก่อนชั่วคราว แต่ว่าก็อาศัยจังหวะนี้ค่ะในการที่จะพัฒนาหลักสูตร แล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดสอนกันใหม่ปี 2564 ซึ่งรอบนี้ไม่ได้ป้อนแค่เข้าสู่การรถไฟแล้ว แต่ว่าเตรียมรองรับโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะรถไฟ High Speed Train เชื่อม 3 สนามบิน แล้วก็ Airport Rail Link ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันกับทางหัวหน้าสำนักงานศูนย์ฝึกอบรมการรถไฟคุณการระวีทองพูนดูซิว่าในช่วงนี้มีการพัฒนาหลักสูตรไปอย่างไร แล้วก็จะเอาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาใช้ในการเรียนการสอนกันบ้างค่ะ พอจะทราบคร่าวๆแหละว่าที่นี่คือค่อนข้างจะผลิตแบบ on demand เหมือนกันเนาะคือแบบตรงกับความต้องการของตลาดด้วย และมันก็จะมีเรื่องของการต้องหยุดพักไปชั่วครั้งชั่วคราว ถามคุณการวีแบบนี้หน่อยนะคะว่าตอนนี้หลักสูตรปัจจุบันเป็นอย่างไรทำไมมันต้องมีเรื่องของการหยุดพักไปชั่วคราวด้วย
ได้ค่ะโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยนะคะแรกเริ่มเดิมทีเราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะใช้เป็นการช่องทางในการรับคน ซึ่งยังไม่มีคุณวุฒิใดๆทั้งสิ้นหรือไม่มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องรถไฟเพื่อเข้ามาทำงานในการรถไฟนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการผลิตคนเหล่านี้ให้มีความสามารถเพียงพอมีทักษะเพียงพอที่จะเข้ามาทำงานในสาขาต่างๆซึ่งเป็นที่ต้องการในด้านปฏิบัติการก็จะมีอยู่4สาขาหลักก็คือของช่างกลในส่วนของช่างกลเนี่ยเราก็จะมีเด็กเรียนอยู่2ทาง
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็คือจะออกมาเป็นช่างเครื่องและพนักงานขับรถไฟในที่สุดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพนักงานซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อน
ค่ะ
ในส่วนของ ด้านอาณัติสัญญาและโทรคมนาคมก็จะออกมาดูแลระบบอาณัติสัญญาและโทรคมนาคมก็คือระบบควบคุมการเดินรถของรถไฟนะคะ
อือหือ ค่ะ
เป็นระบบจราจร
อือหือ
แล้วก็มีดังสาขาโยธาเพื่อจะมาบำรุงทางสร้างซ่อมบำรุงอะไรลักษณะนั้นนะคะ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็จะมีสาขาจัดการการเดินรถซึ่งจะออกมาดูแลเรื่องงานบริการและก็งานสถานี
อ่า
ทีนี้สาเหตุที่เราเปิดเปิดปิดปิดหยุดหยุดเนี่ยนะคะก็ต้องเรียนว่าโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยตั้งมาประมาณ80
อืม
ปีแล้ว แรกเริ่มเดิมทีอย่างที่เรียนนะคะว่า
ค่ะ
มาตามความต้องการของการรถไฟเพราะฉะนั้นรถไฟต้องการพนักงานระดับปฏิบัติการเท่าไหร่ก็จะแจ้งทางโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟแล้วก็จะรับแล้วก็ผลิตเด็กเพื่อป้อนเข้ามาทำงานในระบบ
อือหือ อืม เพราะฉะนั้นคือทุกคนที่เรียนก็โอเคแน่นอนล่ะจบไปมีงานทำทำกับใครก็การรถไฟ
ถูกต้องค่ะนี้มันจะมีช่วงบางช่วงบางตอนที่เราประสบภาวะการบริหารจะต้องปรับโครงสร้างการรถไฟก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราหยุดไปเนื่องจากการปรับโครงสร้างบ้างหยุดไปเนื่องจากการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้มีความทันสมัยบ้างแต่ที่ล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของอัตรากำลังซึ่งการรถไฟเนี่ยเราก็จะมีข้อจำกัดในการรับพนักงานอยู่บ้างนะคะอันเนื่องมาจากมติครม.ทีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราไม่สามารถรับคนได้เนี่ยโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเองก็จะไม่มีอัตรารองรับเพื่อที่จะรับเด็กเข้ามาแล้วเข้าสู่การรถไฟเราก็จะมีการหยุดอย่างเงี้ยมาประมาณเฉพาะเรื่องอัตรากำลังเนี่ยประมาณ3ช่วงนะคะช่วงหนึ่งก็จะประมาณ4ปีบ้างอะไรบ้างล่าสุดเนี่ยก็หยุดไป2ปีเนื่องจากเราไม่มีอัตรารองรับและเราก็เลยนำมาซึ่งความพยายามในการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อที่จะรองรับระบบรถไฟฟ้าซึ่งเป็นการให้บริการรถไฟระบบใหม่รวมทั้งปรับปรุงหลักสูตรเดิมที่ใช้อยู่เพื่อให้มีความเป็นมาตรฐานแล้วก็รองรับระบบรางทั้งอุตสาหกรรมได้มากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากจะรองรับการรถไฟอย่างเดียวด้วยค่ะในส่วนของหลักสูตรที่มีการปรับมากขึ้นนะคะก็อยากจะเรียนให้ทราบอย่างเช่นในเรื่องของเครื่องกลเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราจะมุ่งเน้นการสอนพนักงานเพื่อให้ออกไปแล้วรองรับการใช้งานรถจักรที่มีใช้อยู่ในรถไฟเท่านั้นเช่นรถจักรฮิตาชิรถจักรดีเซลยี่ห้อต่างๆนะคะแต่ว่าถ้าเราจะผลิตเด็กออกไปข้างนอกเนี่ยเด็กก็จะต้องรู้จัก
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
รถจักรหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นรถจักรดีเซลรถจักรไฟฟ้ารถจักรรถไฟความเร็วสูงอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะนั้นเพื่อให้เด็กเนี่ยออกไปแล้วสามารถที่จะไปเริ่มฝึกงานหน้างานแล้วก็ทำงานให้กับผู้ประกอบการรถไฟรายอื่นๆได้ด้วยเหล่านี้เป็นต้นก็คือเราจะปรับให้มีความกว้างขึ้นไม่ลงลึกเหมือนแต่ก่อนค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ อืมแล้วก็เปิดโอกาสสำหรับน้องๆด้วยไอ้ตัวหลักสูตรที่เราพัฒนาใหม่เนี่ยนะคะจะมีวิชาใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อมีแน่นอนค่ะอย่างเช่นสาขาของระบบรถไฟฟ้าซึ่งเราขณะนี้เนี่ยหลักสูตรอยู่ระหว่างการพิจารณาของทางอาชีวศึกษานะคะก็จะมีหลักสูตรการซ่อมบำรุง
ค่ะ อืม ค่ะ
AFC แทรกอยู่ในระบบซ่อมบำรุงระบบอาณัติสัญญาณซึ่งอันนี้ยังไม่มีสอนที่ไหนในประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อือหือ อืม นี่เป็นที่แรก
คาดว่าจะเป็นที่แรกค่ะเพราะฉะนั้นก็เราก็คาดหวังว่ามันก็จะมีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะทำให้เป็นแต้มต่อกับเด็กที่จะมาเรียนกับเราค่ะซึ่งในปี
ค่ะ อือหือ
64 เนี่ยเราจะมี ความต้องการของรถไฟที่จะรับพนักงานใหม่เข้ามาผ่านโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยอยู่ประมาณ200กว่าอัตราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดแต่รอบนี้นะคะเราจะเปิดการเรียนการสอนใน5หลักสูตรเดิมที่ปรับปรุงใหม่แล้ว
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อให้มีความเป็นกลางมากขึ้นแล้วก็ให้เด็กได้มีความรู้ที่หลากหลายมากขึ้นก็จะเป็นหลักสูตรที่เราปรับปรุงกันอย่างที่บอกค่ะแต่เด็กรุ่นนี้เนี่ยคาดว่าก็จะป้อนเข้าสู่รถไฟหมดแต่ในปี65อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่าอันนี้จะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานข้างนอกได้ด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเรียนการสอนที่แตกต่างออกไปค่ะ
อือหือ อือหือ ค่ะ อือ อือหือ อือหืองั้นก็สรุปแบบนี้ว่าเดี๋ยวปี 64 เปิดมายังคง 5 วิชาเดิมแต่ว่าหลักๆป้อนเข้าการรถไฟหลังจากนั้น
อืม ค่ะ
65 จะเพิ่มอีก 2 วิชาใหม่
ค่ะ
ซึ่งก็จะป้อนเข้าที่อื่นได้ด้วยแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบรางเนี่ยไม่ได้มีสอนแค่เฉพาะที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟที่นี่เท่านั้นนะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่าสถาบันการศึกษาอื่นๆเขาก็พัฒนาหลักสูตรด้วยเหมือนกันมีตั้งแต่ปวสไล่ไปจนถึงปริญญาโทเลยทีเดียวค่ะนั่นหมายถึงว่าในอนาคตทางโรงเรียนเองเขาก็ต้องมีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆอาจจะมีการจับมือกับพันธมิตรมากขึ้นเพื่อให้ได้หลักสูตรที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อใน EEC Focus ค่ะ
รู้อย่างเข้าใจ ฟังแล้วเข้าถึง สู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC Focus
การขับเคลื่อน EEC ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความหวังที่จะพลิกโฉมสู่ศูนย์กลางการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาคคืบหน้าถึงไหนแล้ว และคนไทยจะได้ประโยชน์อะไร ติดตามกับ EEC Focus
พร้อมเกาะติดทุกเรื่องราวเพื่อไม่ทำให้คุณผู้ชมพลาดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC Focus
การขับเคลื่อน EEC ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความหวังที่จะพลิกโฉมสู่ศูนย์กลางการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาคคืบหน้าถึงไหนแล้ว และคนไทยจะได้ประโยชน์อะไร ติดตามกับ EEC Focus
พร้อมเกาะติดทุกเรื่องราวเพื่อไม่ทำให้คุณผู้ชมพลาดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC Focus
โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเตรียมเปิดการศึกษาใหม่ กับหลักสูตรที่พัฒนามาเพื่อเพิ่มศักยภาพคนทำงานในระบบราง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถไฟความเร็วสูง รองรับการเติบโตของ EEC ติดตามได้ใน EEC FOCUS ทุกวันศุกร์บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงทาง TNN ช่อง 16 รู้อย่างเข้าใจ ฟังแล้วเข้าถึง สู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ EEC FOCUS
เอาชนะทุก pain point จุดสตาร์ทไอเดียธุรกิจของคุณ
เราก็คาดหวังว่าเราเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กๆทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น hub ด้านของ innovation และก็เทคโนโลยี
เรียนรู้การทำงานแบบสตาร์ทอัพ
เราต้องการให้ชุมชนเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยเข้มแข็งด้วยนวัตกรรม
เพื่อก้าวสู่ digital ecosystem ด้วยกองทัพสตาร์ทอัพไทย
ก็เชื่อว่าความสามารถคนไทยเนี่ยจะเข้าสู่เขาเรียกว่าสังคมและเศรษฐกิจดิจิทัลในอีกรูปแบบหนึ่งหลังจากวิกฤตมันผ่านไป
ติดตามรายการ TNN Startup ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 14:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
เราจะพาคุณผู้ชมไปชมชิมช็อปทั่วไทย
เปิดอาชีพเด็ดทั่วไทย พบกับสุดยอดคนเก่งทั่วไทย พบกับเราสองสาว
ดอยค่ะ
ดีค่ะ
ใน
เรื่องดีๆทั่วไทย พบกันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงตรง
และวันเสาร์ 10 นาฬิกา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ EEC FOCUS นะคะ ด้วยความที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยก่อตั้งมานานเป็นหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเรื่องของหลักสูตรมั่นใจได้เข้มข้น ที่สำคัญคือนักเรียนที่เรียนที่นี่ได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติงานจริงด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่น้องๆเขาเข้าไปทำงานต่อกับการรถไฟแล้วเนี่ยการอบรมคนภายในองค์กรยังคงต้องเดินหน้าต่อนะคะ แล้วอนาคตจะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ด้วย จะมีอะไรบ้างมาติดตามกันค่ะ คือจริงๆ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีหลากหลายโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ที่เริ่มพยายามจะพัฒนาหลักสูตรป้อนคนเข้าระบบราง ต้องถามว่าที่นี่เนี่ยจุดเด่นหรือว่าข้อได้เปรียบเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ข้อแรกเลยนะคะ เราตั้งมา 80 ปี เพราะฉะนั้นองค์ความรู้อยู่ที่นี่เยอะมาก แล้วก็ผู้สอนของเราเนี่ยไม่ได้เป็นอาจารย์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นคนที่ทำงานจริงอยู่ในระบบ ที่เราดึงออกมาเพื่อมาจะมาถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์นั้นคนที่ของพนักงานของการรถไฟที่เราดึงเข้ามาช่วยสอนเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายมากตั้งแต่วิศวกร
ค่ะ
ตัวออมเองก็เคยมาสอนนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีวิศวกรมีระดับช่างเทคนิคที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์จากการทำงานจริงองค์ความรู้จริงแล้วยังมีการเชิญวิทยากรจากข้างนอกอาจารย์จากข้างนอกเพื่อเข้ามาช่วยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
นั้นตรงนี้เนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่เราคิดว่าเด็กได้แน่ๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญเลย
ค่ะ อะฮะ
นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือโรงฝึกงานเราเนี่ยถ้าท่านไปดูจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่มีโรงฝึกงานเฉพาะของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ
อือฮึ
แต่เรามีโรงฝึกงานธรรมชาติที่เด็กๆสามารถใช้ได้จริงก็คือของทุกอย่างในศูนย์ฝึกอบรมการรถไฟ
ค่ะ
เราสามารถจัดการเรียนการสอนเพื่อแทรกลงมาเพื่อใช้สิ่งเหล่านี้ได้
อือฮึ
รวมทั้งการที่เด็กเนี่ย จะได้ไปออกฝึกงานที่หน้างานจริงเช่นโรงซ่อมรถจักรจริงที่โรงงานมักกะสันจริงที่บริเวณหน้างานของโยธาจริงอนัสัญญาเราก็มีเสาโทรเลขจริงๆให้เด็กไปปีน
อืม ค่ะ อือฮึ
เหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งสถานีจริงก็มีนะคะประแจเราก็มีทั้งประแจจำลองชุดประแจจำลองชุดประแจจริงที่สถานี
ค่ะ อือฮึ
คือถามมาเถอะค่ะทุกอย่างที่เกิดระบบรางเรามีให้หมดโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่เลย
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆแค่พูดตั้งแต่ตัวเลข80ปีมันก็กินขาดแล้วเหมือนกันนะคะแต่คือทุกอย่างเนี่ยคือน้องๆคือเรียนจากของจริงหมดเลยตั้งแต่ตอนเรียนรวมถึงตอนฝึกงานด้วย ประเมินเรื่องของความต้องการแรงงานของระบบรางเอาไว้ยังไงบ้างคะคือทิศทางของอาจจะปีหน้าหรือว่าหลังจากนี้นะคะ
เอาจริงๆนะคะก็ท่านก็คงจะเห็นว่าในช่วงระยะสัก 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานระบบรางเนี่ยเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานระบบรางเนี่ยในช่วงที่มีการก่อสร้างดำเนินการเนี่ยท่านก็เห็นว่าความต้องการแรงงานในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง construction เนี่ยก็สูงมากแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ อือหือ
ช่วงนี้เนี่ยเมื่อ construction ของ infrastructure เสร็จเนี่ยจะเป็นเรื่องของเรื่องระบบนั้นความต้องการแรงงานที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับระบบการติดตั้งระบบอีกหน่อยก็ต้องเป็นการควบคุมใช้งานระบบการซ่อมบำรุงระบบเนี่ยจะต้องตามมาอย่างมหาศาลแน่นอนนะคะ
อือหือ
รวมทั้งเมื่อมีการให้บริการรถไฟแล้วเนี่ยก็จะมีพนักงานส่วนที่จะต้องมีที่ต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานควบคุมรถพนักงานขับรถพนักงานควบคุมการเดินรถพนักงานให้บริการบนขบวนรถตัวในสถานีและพนักงานที่เกี่ยวข้องอีกเยอะมากนั้นเอาตัวเลขคร่าวๆนะคะก็อยู่ที่หลักหมื่นหลายหมื่นด้วยค่ะ
ค่ะ อืม คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากที่จะมีโรงเรียนสอนแล้วก็จะมีฝ่ายที่เป็นการฝึกอบรมด้วย ฝึกอบรมนี้คือฝึกใครแล้วก็ฝึกอะไรบ้างคะ
เราฝึกอบรมให้กับพนักงานการรถไฟทั้งหมดค่ะ
อืม
ก็คือพนักงานรถไฟเนี่ยเราจะรับเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะช่องทางหนึ่งก็คือมาจากโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ
ค่ะ อือฮึ
น้องๆก็จะเข้ามาเป็นพนักงานระดับปฏิบัติอย่างที่เรียนแต่ว่ามันก็จะมีพนักงานที่เป็นระดับควบคุมกำกับที่จะรับระดับปริญญาตรีเข้ามาก็จะมีมาจากหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นวิศวกรนักบัญชีแพทย์ประชาสัมพันธ์ด้านภาษาต่างประเทศคือพนักงานการรถไฟทั้งหมดที่มีนะคะ
ค่ะ อืม โอ้โหเยอะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพนักงานการรถไฟทั้งหมดเนี่ยเราก็มีระบบการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องให้พนักงานใหม่ก็จะมีระบบมีการฝึกอบรมเพื่อปฐมนิเทศทำความรู้จักกับการรถไฟทำความรู้จักกับอุตสาหกรรมระบบรางทั้งระบบทำความรู้จักกับงานทั้งหมดที่มีเมื่อ
อืม
เข้าสู่ระบบงานแล้วเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มวิชาที่จะฝึกอบรมให้นะคะ เช่นวิชาที่เราเรียกว่า common competency หรือความรู้พื้นฐานสำหรับการทำงานทั่วไป
ค่ะ
ก็จะเป็นเช่นด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ด้านการเงินการบัญชี บริหารงานบุคคล ความรู้ความสามารถด้านภาษา
ค่ะ
ด้านคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เราเรียกว่า specific functional
ค่ะ
อันนี้จะเป็นทักษะความรู้เฉพาะสำหรับการทำงานของเขา
อือฮึ
เช่น พนักงานขับรถ เราก็จะมีวิชาที่มุ่งเน้นเรื่องของการขับรถ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงาน มีหลักสูตรที่เรียกว่า Smart Train Driver เพื่อฝึก
อืม
ศักยภาพอื่นให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยความแข็งแรงของร่างกาย
ค่ะ
ภาษาอังกฤษบุคลิกภาพ
อือฮึ
เป็นต้นนะคะ หรืออย่าง บางสาขาก็จะมีเช่น ภาษาอังกฤษสำหรับผู้บริหารเป็นการเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มหลักสูตรสำหรับผู้บริหาร ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นผู้บริหารระดับต้นกลางสูงตอนนี้เนี่ยเราก็ร่วมมือกับสถาบันฝึกอบรมระดับโลกนะคะ
ค่ะ อืม
เพื่อจัดหลักสูตรพวก Seven Habits พวกอะไรซึ่งเป็นหลักสูตรการบริหารระดับโลกเนี่ยให้กับพนักงานที่เป็นระดับชั้นบริหารของเรา เพื่อที่จะฝึก
อือฮึ
managerial skills เพื่อซึ่งแล้วก็ทักษะการบริหาร แล้วก็ภาวะผู้นำให้กับพนักงานของเราด้วยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องขอเท้าความถึงตัวนี้ก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อ
ค่ะ
25 ปีที่แล้วในประมาณสักปี 2537 ที่เราได้รับมาเนี่ยถือว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้น
ค่ะ ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ค่ะ โดยสำนักงานไจก้าก็ส่งมอบเครื่องนี้มาให้มูลค่าตอนนั้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วก็ 37 ล้านนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวฝึกพนักงานขับรถ
ค่ะ
นั้นจริง ๆ ไม่ได้ฝึกแต่พนักงานขับรถนะคะ ผู้ว่าการรถไฟหลายประเทศก็ได้มาลองฝึกขับแล้วนะคะ ด้วยความที่เทคโนโลยีเรามาไกลกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
อือหือ
simulation เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้นะคะตอนนี้เราอยู่ระหว่างจัดหา
อืม
simulator อีกหนึ่งตัวเป็น simulator ที่เรียกว่า full swing motion ก็คือจะยกระดับขึ้นมาแล้วก็มีไฮดรอลิกเป็นฐานรากแล้วเวลาที่รถเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยหัวรถจักรก็จะมีการเอียงตามจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อือหือ อ
ตัวนี้ก็อยู่ระหืว่างพัฒนา
ม
โดยที่เราก็จะเก็บข้อมูลจากพนักงานขับรถจริงในเส้นทางนั้น จะเป็นจำลองของหัว CSR ซึ่งใช้วิ่งรถสินค้าอยู่ในเส้นทางสายช่วงศรีราชา
ค่ะ อือหือ
ค่ะ พนักงานขับรถก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูล แล้วเราก็จะพัฒนาตัวสถานการณ์จำลองต่างๆ เพื่อจะนำมาใช้ ตัวนี้ก็คาดว่าประมาณปี 2564 ปลายปีนะคะ
อือหือ
ก็น่าจะแล้วเสร็จ แล้วก็นอกเหนือจากตัว Simulation ใหญ่เนี่ยยังจะมีเป็น
ค่ะ
Desk Simulator คือเป็น Simulator ตั้งโต๊ะเล็กๆอีกเพื่อจะเป็นการซ้อมมือก่อนที่จะไปขึ้นขับเครื่องใหญ่
อ๋อ
นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะคะเรายังอยู่ในระหว่างการพัฒนาระบบฝึกอบรมที่เราเรียกว่า
ค่ะ
VR หรือ Virtual Reality ตัวนี้เนี่ยเราจะจัดหาระบบภายในปี 64 แต่ตัวไส้ในซึ่งเป็นตัว
ค่ะ
content ที่ใช้กับระบบเนี่ยค่ะเราจะพัฒนาจาก2ทาง ทางหนึ่งก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอกช่วยพัฒนามาในช่วงที่เราจัดหาระบบ
อือหือ
อีกทางหนึ่งก็คือเราได้มีการนำพนักงานภายในของการรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถ ช่างเครื่อง พนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความชำนาญเรื่องพวกนี้นะคะ เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันในการใช้โปรแกรมต่างๆ
อือหือ
เพื่อที่จะผลิตสื่อ3มิติ
อ
แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแอนิเมชัน
ืม อือหือ
แล้วก็จะเอาสื่อเหล่านี้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ virtual reality training เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ของพนักงาน
อือหือ ค่ะ อืม
บวกกับความรู้ความชำนาญจากข้างนอก แล้วก็นำกลับเข้ามาใช้งานให้กับพนักงานการรถไฟรุ่นต่อๆไปด้วย เรียกว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวค่ะ
ได้ฟังคุณการระวีไปแล้ว คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าเวลาที่พนักงานขับรถไฟทำงานนั้น แต่ละคนมีหน้าที่อะไร มีความสำคัญขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างจากระบบ simulation ของรถไฟที่อยู่ข้างหลังมุกกันค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยอย่างมุกหรือว่าคนอื่นๆก็คงจะไม่รู้นะว่าข้างในแล้วเนี่ย มีใครทำหน้าที่อะไรบ้างอย่างมุกนั่งตรงเนี้ยมุกทำหน้าที่อะไรแล้วพี่โตทำหน้าที่อะไร
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นพนักงานขับรถครับฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างเครื่องก็เปรียบเสมือนผู้ช่วย
ค่ะ อือฮึ
พนักงานขับรถเพราะว่า ก่อนที่รถจักรจะออกไปทำขบวน ช่างเครื่องจะต้องมีหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์ ทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ด้านล่างขบวนรถตรวจสอบ <coughs> อุปกรณ์ห้ามล้อ ตรวจสอบน้ำมันอะไรต่างๆครับอุปกรณ์เคลื่อนไหวแล้วก็ถึงจะมาขึ้นมาบนรถจักรเพื่อที่จะตรวจสอบเครื่องยนต์อุปกรณ์ทำลมอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าทั้งหมด ถึงจะ ต่อไปก็จะเป็นการติดสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อ ทำลมแล้วก็ ตรวจเช็ค อุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อที่จะนำขบวนนำรถจักรออกไปต่อขบวนเพื่อจะทำการครับส่วนใหญ่ช่างเครื่องจะมีหน้าที่ช่วยระมัดระวัง
อือฮึ อืม
แล้วก็ดูทางช่วยพกรเพราะว่า <coughs> พนักงานขับรถเนี่ยเขาต้องใช้ประสาทสัมผัสเยอะใช้ทั้งมือในการควบคุมความเร็ว
อือฮึ ค่ะ
ควบคุมเบรกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยแล้วก็ตาต้องมองทาง ช่างเครื่องก็ต้องช่วยดูทางแล้วก็ถ้า ถึงทางตัดหรือว่ามีอะไรผิดปกติอะไรเงี้ยก็ช่างเครื่องก็จะทำหน้าที่เปิดหวีด
อือฮึอย่างข้างในที่เรานั่งอยู่นี่คือจำลองของรถแบบไหนคะ
อ๋อรถจักรชนิดนี้จะเป็นรถจักรที่เรียกว่ารถฮิตาชิครับก็จะเป็นรถจากญี่ปุ่น
เวลาที่สมมุติถ้าเกิดใช้งานจริงๆเนาะระบบ simulation มันก็จะขึ้นมันก็จะมีภาพเกิดขึ้นที่หน้าจอข้างหน้าใช่ไหมคะ
ครับ
มันโชว์ภาพอะไรมันจำลองเหตุการณ์อะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นการที่ให้พนักงานขับรถนะครับพนักงานรถจักรก็จะเป็นการให้เขาได้ทดลองขับในเส้นทางเดิมจะเป็นเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ มวกเหล็ก ไปจนถึงปากช่องก็จะเป็นทาง
ทางจริงๆเลย
ที่ใช่ครับเป็นทางที่ถ่ายทำจาก สถานที่จริง
ค่ะคือจะได้รู้ว่าอ๋อณสถานการณ์นั้นควรตัดสินใจยังไง
ใช่ครับ
จะเห็นได้เลยค่ะว่าการจะพัฒนาบุคลากรด้านนี้ไม่ได้ง่ายเลย และแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยหรือเป็นพนักงานขับรถ ต่างก็มีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้น และยิ่งเราจะมีการพัฒนาระบบรางที่มีสมรรถนะสูงขึ้น ก็ยิ่งจำเป็นละค่ะ ที่ต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษชุดรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกกันค่ะ
เหตุผลสำคัญในการพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและระยอง เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพราะ 3 จังหวัดอยู่ใกล้กรุงเทพจึงสามารถเชื่อมโยง และรองรับการขยายตัวของกรุงเทพได้ ขณะเดียวกันบางจังหวัดยังถูกพัฒนาเป็นแหล่งอุตสาหกรรมไปก่อนหน้านี้ ภายใต้โครงการ Eastern Seaboard ทำให้ประชากรในพื้นที่ดังกล่าวมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดของประเทศ และกลายเป็นฐานการผลิตยานยนต์ที่สำคัญของโลก อาทิเช่นจังหวัดระยอง นอกจากนั้นใน 3 จังหวัดยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ได้พัฒนาไว้อยู่บ้างแล้ว อาทิ รถไฟทางคู่ ท่าเรือ สนามบิน ที่สำคัญทำเลที่ตั้งของทั้ง 3 จังหวัด ยังมีลักษณะใกล้เคียงกับการพัฒนาเมืองของประเทศต่างๆในโลก ที่ส่วนใหญ่แยกส่วนระหว่างเมืองหลวงกับเมืองท่าไว้อย่างชัดเจน
พื้นที่กรุงเทพกับพื้นที่ 3 จังหวัดของ EEC คือ
ค่ะ
ฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองมีระดับการพัฒนาใกล้เคียงกัน
อืม
คือหมายความว่าอีกหน่อยจะอยู่กรุงเทพก็ได้อยู่3จังหวัดก็ได้เขาเรียกว่าเป็นการขยายพื้นที่การพัฒนาถูกไหมครับกรุงเทพก็แน่นมากแล้วล่ะครับ 10 ล้านกว่าคนใช่ไหมครับก็ให้มีช่องทางจะขยายไปอันนี้คล้ายๆกับที่ทำโตเกียวเขาก็จะมีโยโกฮาม่าใช่ไหมครับโซลเขาก็มีอินชอนใช่ไหมครับเป็นการพัฒนานิวยอร์กเขาก็มีนิวเจอร์ซีย์เหมือนกันอันนี้ก็คือการพัฒนาในทำนองเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกได้วางแผนการพัฒนา 3 จังหวัดในภาคตะวันออกข้างต้นไว้ค่อนข้างชัดเจน ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์เชื่อมโยงภาคตะวันออกกับประเทศเพื่อนบ้าน และตั้งเป้าผลักดันให้ GDP ของจังหวัดเติบโตให้ได้ร้อยละ 6.5 ต่อปี จังหวัดชลบุรีวางแผนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวคุณภาพ ตลอดจนศูนย์กลางการเงินและวิจัยพัฒนา โดยมีเป้าหมายให้ GDP ของจังหวัดขยายตัวได้ร้อยละ 89 สุดท้ายจังหวัดระยองวางเป้าหมายเป็นเมืองนวัตกรรม วิจัยและพัฒนา ท่องเที่ยวการเกษตร และผลักดันให้ GDP ของจังหวัดเติบโตให้ได้ร้อยละ 5.6 ต่อปี หนทางที่ทั้ง 3 จังหวัดจะไปถึงเป้าหมายได้จำเป็นต้องมีองค์ประกอบสำคัญ ร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชน นั่นคือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภคให้พร้อม ดึงดูดอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาลงทุน หากทำได้จะช่วยสร้างรายได้ ผลักดัน GDP ของประเทศเติบโตได้ร้อยละ 5-6 ต่อปี พร้อมเป็นต้นแบบการพัฒนาเชิงพื้นที่สำหรับพื้นที่อื่น ๆ ของประเทศในอนาคต
และคุณผู้ชมสามารถเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวใน EEC กับมุกได้ใหม่ทุกวันศุกร์บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทาง TNN ช่อง 16 นี้นะคะ รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ Thailand 4.0 ไปกับ EEC FOCUS วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ มุกลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ